หวัดดีเจ้า วันนี้แก๋งผักหวาน แก๋งผักหวานปกติเปิ้นจะใส่ไข่มดแดง <laughs> แต่เฮาใส่ไข่ไก่ เพราะว่าบ่มีไข่มดแดงแล้วก็กิ๋นกับหอม ไข่อะหยังก็ใส่ได้หมด แต่ว่ามัน ไข่มดแดงมันหายาก เฮาก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้ ใส่สักสองแก่นเน่อ ใส่ไข่ไก่สองแก่นแล้วก็นี่ ใส่วุ้นเส้นตวย พอเฮาใส่วุ้นเส้นมันก็จะอืดมาหน่อยนึ่งเนาะ มันก็จะบ่ค่อยหันน้ำเต้าใด ใส่ป๋าป่น ใส่ห้า เต้าอี้แหละ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อันนี้ข้าวนึ่งอุ่นเอา เหลือตะคืน มากิ๋นกั๋น อยากมาเมินแล้วนะ แก๋งผักหวานเนี่ยนะ วันนี้ได้กิ๋นละ จิมก่อน ฮ้อนๆ เลยนะนี่นะ วุ้นเส้น อะหยังเส้นๆ แล้วก็มัก ลำ ใส่ป๋าป่นเนาะ ตังเพเขาแก๋งหยังเขาก็เปิ้นชอบใส่ป๋าป่นกั๋น อะหยังเถิงฮ้องป๋าป่น เพราะว่าเขาป่นมาแล้ว ป่นใส่ถุงขายแล้ว เฮาก็มาใส่แก๋งอย่างเดียว <coughs> เหมาะ ปั้นข้าวนึ่ง แก๋งหน่อโจด แก๋งหน่อไม้ เขาก็ใส่ป๋าป่น ป๋าเก็ม ป๋าทูเก็ม นัว นัวกะเต๊อะเลย มากิ๋นข้าวกั๋นเด้อปี้น้อง แก๋งผักหวาน แก๋งผักหวานใส่ไข่ไก่ ใส่วุ้นเส้นดา ไข่มดแดงไม่มี เฮาก็ใส่ไข่ไก่ก็ได้ อร่อยเหมือนกั๋น แอ๊บข้าว คนเหนือเปิ้นฮ้องแอ๊บข้าว พริกแก๋งก็ต๋ำเอง คนทางเหนือเวลาเขาทำกับข้าวเขาก็ต๋ำพริกเนาะ ไม่ได้มีพริกแก๋งเหมือนทางนี้นะ เวลาจะแก๋งก็ต๋ำเอา พริกเกลือหอมฮาก ใผมักชูรสก็ใส่ บางบ้านเปิ้นก็บ่กิ๋นชูรส ฮ้อน <laughs> แก๋งฮ้อนฮ้อน ข้าวฮ้อนฮ้อน <laughs> อากาศก็ฮ้อนเด้อ จะบอกหื้อ แต่ใจ๋คนบ่ฮ้อนดอก ไข่แดง <coughs> หอมมันฉุน หอมฉุนตั้งขึ้นหัวปู้น เหมาะแต๊เหมาะว่า วุ้นเส้น <coughs> ลองแก๋งผ่อเน่อ ลองแก๋งผ่อเน่อเจ้า ใส่วุ้นเส้นเหียสักหน่อย ลำ กิ๋นข้าวเหนียวมันต้องกิ๋นจาอี้ละ ตุ้ย จ้ำ แล้วก็หีบน้ำ ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าหีบน้ำแก๋ง ซด หูบเอา หูบเอาน่ะ เหมาะ ถ้ากิ๋นข้าวเจ้านี่เปิ้นจะตักราดเนาะ ข้าวเหนียวเฮาก็ตุ้ยๆ จะเยียะ ตุ้ยแล้วก็ซดน้ำต๋าม น้ำแห้งไปหน่อย ใส่วุ้นเส้นมันตึงจะเยียะ ใส่วุ้นเส้นนะมันอืดหน่อยนึ่ง อันนี้ขนาดบ่ได้เอาไว้เมินนะ สุก ทำเสร็จก็กิ๋นเลย เหตุผลตี้ทำคลิปต๋อนเมื่อคืนต๋อนแลงๆ เพราะว่ากลางวันนั้นบ่สะดวก กลางวันไม่สะดวก เยียะก๋าน บ่ได้อยู่บ้าน เมื่อแลงเฮาก็มีเวลาหน่อยนึ่ง อิ่ม อิ่มแล้วอะ ปัดข้าวนึ่งตึงวันตึงวันน่ะ น้ำหนักขึ้นแล้วนะนี่นะ <laughs> น้ำหนักขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลงยาก <sighs> เผ็ด ผักหวานซื้อมาจากตลาด ถุงละ 20 บาท สามถุง สามถุง อยากกินวุ้นเส้นน่ะนี่ก่อน นี่วุ้นเส้นน่าจะอยู่ในหม้อเยอะ ลูกข้าวเหนียว ปั้นๆ แล้วก็จิ้ม อันนี้ข้าวเก่า ข้าวเก่าแล้วเราก็มาอุ่นเอา มันก็จะนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เหนียว หนุบหนับ หนุบหนับ ต้องใจ๊เวลาเคี่ยวหน่อยนึ่ง วันนี้ใส่ไข่น้อยกว่าแก๋งผักละตะวาน่ะ ใส่ไข่แค่สองฟอง ไข่ไม่ต้องตีหรอก โยนใส่ไปเลย เตาะ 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 ใส่ไปตึงลูกเลย มันจะได้เป๋นฟอง ย่อยก๋างหมดเลย แก๋งใส่ห้าแหมซ้ำ <laughs> นัวป๋าป่น เหมาะ พอแล้ว อิ่ม อิ่มแล้ว อีกคำหนึ่ง กิ๋นแบบบ้านๆ กิ๋นแบบบ้านนอกเฮา แก๋งอย่างเดียวก็กิ๋นได้ กับข้าวอย่างเดียวเราก็กินได้ ไม่ต้องมีหลายอย่างก็ได้ กินเพื่ออยู่ อี่แม่น่ะมีลูก 11 คนน่ะ กับบ้านเฮาน่ะ ตึงหมดมี 11 คน เองอะเป๋นคนตี้ 10 ลูกนักเนาะ สมัยก่อนเยียะกับข้าวทีก็ต้องเยียะแก๋ง ทำแก๋งเป๋นหม้อๆ เพราะว่าจะได้กิ๋นอิ่ม มันหลายคน ถ้าทำแห้งๆ มันไม่พอกิน เพราะฉะนั้นทำไมถึงว่าเราถึงชอบกินแกงที่สุด จำความได้ก็กินกับแกงนี่แหละ แก๋งหม้อนึ่งมันก็ได้นัก กิ๋นกั๋นตึงบ้าน หัวยุ่มกั๋นนี่แต่หยุ่มแต่หยุ่ม กูซ่วยมึงซ่วย <laughs> ข้าวก็ต้องนึ่งเป๋นไหใหญ่ๆ ไหไม้สักใหญ่ๆ อั้นบ่ปอกิ๋น 11 คน ตายแล้วเหลือสี่คน <laughs> ปัจจุบันเหลือสี่คนพี่น้อง อันนี้คนตี้ 10 ภูมิใจ๋ ดีใจ๋ตี้เกิดเป๋นลูกแม่ รอดมาเถิงตึงวันนี้ รอดมาได้เล่นเฟซเล่นไลน์ <laughs> คนตี้เก้าก็ต๋ายแล้ว อันนี้คนตี้ 10 คนตี้ 11 ก็ต๋ายแล้ว <laughs> เนี่ยจะได้มันภูมิใจ๋อะ ภูมิใจ๋ก่ะ <laughs> ปอละ อิ่มละ คลิปหน้าค่อยปะกั๋นใหม่เน่อเจ้าเน่อ ขอบคุณจะนักตี้เข้ามาผ่อกั๋นเน่อ หวัดดีเจ้า ลำ แก๋งผักหวานวันนี้ลำสุดยอด หื้อสองนิ้วเลย บ่าเจียลองผ่อเน่อ ใส่ไข่ บ่มีไข่มดแดงเป๋นหยัง ไข่ไก่ปะเลอขี้เต๋อ ใส่เข้าไป มักเต้าใดใส่เต้าอั้น